สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆครับ บางองค์ก็มีอาจจะมีราคานิดนึงครับ เป็นพระเก่าพระเดิมๆนะครับ มาพบกับองค์แรกครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับ พี่ดูเนื้อดูไข่ครับ ดูความเก่าครับ ดูง่ายนะครับ ผมว่าองค์อย่างนี้ เป็นหลังหนังสือครับ ไม่รู้ปีไหนแน่ องค์นี้ก็900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดเนื้อดำครับ พี่ดูความเก่าดู เม็ดบัวเม็ดอะไรเขาเรียกเม็ดอะไรเม็ดปกโพอะไรครับ เป็นพระรอดครับ พี่ดูเนื้อดินคมครับ ด้านหลังตอกโคนครับ ปี35ครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระถ้ำเสือครับ พี่ดูเนื้อพี่เคยเห็นเนื้ออย่างนี้ไหมครับ พี่ดูตามซอกความเก่าครับ พระเป็นธรรมชาตินะครับผมว่าดูแห้งเก่า เดิมๆเลยครับ องค์ไม่ใหญ่มากครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ เป็นขึ้นรอยสนิมมา แต่พี่ดูความเก่าดูเนื้อดูความแห้งครับ องค์นี้ขอ1,300ครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัย หลวงปู่บุญไหมครับพิมพ์อย่างนี้ พี่ดูเป็นเนื้อสำริดไหมครับ ดูตามซอกยังมี ดินเบ้าอยู่เลยนะครับ พี่ดูหน้าดูตา รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ1,500ครับ ต่อไปครับ เป็น พิมพ์เล็บมือไหมครับอย่างนี้พระกุครับ พี่ดูเนื้อดูความคมของพิมพ์ครับ ดูความเก่าคราบแป้งเลยครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูด้านหลังครับ คราบกุชัดเจนครับ องค์นี้ขอ2,000ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกองค์ครับ แต่นี้ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ หน้าสู่หน้าเลยครับ แต่เป็นเนื้อว่านนะครับ อาจจะมีรอยกระเทาะนิดนึงนะครับ ดูด้านข้างครับ แขวนมีพุทธคุณแน่นอนครับ ดูด้านหลัง ตัวยันลายคมชัดครับ องค์นี้ขอ 1,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อกวยครับ องค์เล็กนะครับ องค์นี้ พี่ดูความคมเนื้อดิน ดูความเก่าครับ ดูง่ายนะผมว่าองค์นี้ คือผมจะดูความเก่าครับ พี่ดูสมมุติพี่เม้งถ้าเนื้อไม่ถึงก็ไม่ใช่เหมือนนะครับ ดูความเก่าและความธรรมชาติของพระครับ พระเก่ามันต้องมีธรรมชาติอยู่แล้ว องค์นี้ขอ 1,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตลงเล็กครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูพิมพ์ดูทรงครับ เก่านะผมว่า องค์นี้ขอ 800 ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ ไม่รู้ออกวัดไหนครับ แต่พี่ดูความเก่าครับ มีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดกุไหนไม่รู้ครับ แต่พี่ดูเนื้อครับ พระกุลคล้ายๆเหมือนพระถ้ำเสือเมื่อกี้เลยครับ แต่นี่เป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นสนิมแดงครับ พี่ดูไขดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัยไม่ทราบที่หล่อโบราณครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ตามซอกเลยครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนไหมอย่างนี้ องค์นี้ขอ 1,500 ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยม พี่ดูเนื้อว่านดูไขว่าน ดูความตึงความคมครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อสีแดงเนี่ยครับ ข้างในเป็นเนื้อสีเหลืองนะครับ พี่ดูความเก่าดูตามซอกครับ ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่านปี 97 ครับ เนื้อขาวๆครับ เมื่อวานผมก็นำเสนอไปทิ้งแล้วนะครับ ดูไขขึ้นดูธรรมชาติพระ ดูง่ายนะครับผมว่า ธรรมชาติพระ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้ว พี่ดูความเก่าครับ ดูตามซอกครับ ดูไขว่านดูอะไรครับ ด้านหลังขอบจะมัวๆนะครับ ผมเช็ดให้ครับ แต่พี่ดูความเก่าดูขี้ยุงดูอะไรดูธรรมชาติครับ พระแห้งพระเก่านะครับ พี่ดูตามซอกครับ องค์นี้ขอ7,000ครับ แท้ตาเปล่าเลยนะครับองค์นี้ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม เนื้อขาวครับ พี่ดูตามซอกครับ ดูไขขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ดูตามซอกเลยครับ ดูง่ายนะผมว่า ดูตามซอกความเก่าครับ องค์นี้ก็ขอ 7,000 เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับอ๋อเดี๋ยวผมแถมให้อีกองค์ครับ เป็น เหรียญพ่อท่านเขียวครับ อาจจะสึกหน่อยนะครับองค์นี้ แต่พี่ดูความเก่าครับ ดูกากเหรียญครับ ดูตาลึกครับ แต่อาจจะสึกหน่อยนะครับ ความคมความตึงครับ ดูกระแสโลหะอะไรครับ ด้านหลังครับ ดูหูเหรียญครับ ดูขอบครับเดี๋ยวแป๊บนึง องค์นี้ขอ 5,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ